ในฤดูฝนที่เปียกชื้น พระมหานิรันดร์ตัดสินใจออกเดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึก ที่คนในหมู่บ้านใกล้เคียงขนานนามว่า ป่าพญาเงา ชาวบ้านเล่าขานกันว่าป่านี้เป็นที่สถิตของเจ้าที่เจ้าทางที่แรงกล้า และหากผู้ใดล่วงเกิน อาจต้องเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาดจนหวนกลับมาไม่เหมือนเดิม แต่พระมหานิรันดร์มิได้สะทกสะท้านต่อคำเล่าลือ ด้วยจิตที่มุ่งมั่นในการแสวงหาความสงบและสัจธรรม ท่านจึงมุ่งหน้าเข้าไปในป่า ท่ามกลางความเงียบสงัดของธรรมชาติ มีเพียงเสียงใบไม้เสียดสีกับลม และเสียงนกแปลกประหลาดที่ร้องเรียกเหมือนเตือนให้ระวังภัย ขณะเดินผ่านร่มเงาไม้ใหญ่ ที่บังแดดจนแสงอาทิตย์แทบจะไม่ส่องถึงพื้นดิน พระมหานิรันดร์เริ่มรู้สึกได้ถึงอากาศที่หนาวเย็นผิดปกติ กลิ่นอับชื้นของดินและใบไม้ผุคลุ้งอยู่ในอากาศ บางครั้งยังมีกลิ่นกำยานจางๆโชยมา ราวกับมีใครบางคนจุดธูปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ลึกเข้าไป เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ ท่านพบลานหญ้าเล็กๆ ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ที่มีรากไทรขนาดมหึมา เลื้อยพันกันเหมือนอสรพิษ ท่านเลือกต้นไม้ต้นหนึ่งที่โดดเด่นที่สุด เพราะลำต้นของมันมีลักษณะเป็นโพรงขนาดใหญ่ พอให้คนยืนอยู่ในนั้นได้ ผิวเปลือกของมันเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำ และร่องรอยที่ดูเหมือนจะเป็นลายสลักโบราณ เมื่อจัดกลดเสร็จเรียบร้อย ท่านจุดธูปไหว้กล่าวขออนุญาตตามธรรมเนียมของผู้ธุดงค์ ข้าพเจ้าอาศัยสถานที่นี้เพื่อเจริญภาวนา หากมีผู้ใดเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ ขอโปรดอโหสิกรรมให้ด้วย ทว่าขณะธูปมอดดับ ท่านได้ยินเสียงแว่วๆคล้ายเสียงคนร้องสะอื้นอยู่ไกลๆ เสียงนั้นลอยมากับสายลม ราวกับวิญญาณที่หลงทาง พระมหานิรันดร์พยายามสงบใจและเริ่มสวดมนต์บทเมตตา แสงแดดยามเย็นเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงความมืดที่แผ่คลุมทั่วบริเวณ คืนนั้นพระมหานิรันดร์ตั้งใจทำสมาธิ แต่เมื่อดวงตาหลับลง ท่านรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่รอบๆกลด เสียงใบไม้แห้งลั่นกรอบแกรบเหมือนมีใครเหยียบ ท่านพยายามตั้งจิตให้มั่นคง จนในที่สุดเสียงนั้นก็เงียบไป ก่อนจะเข้าสู่สมาธิ พระมหานิรันดร์เหลือบมองต้นไม้ใหญ่ตรงหน้า ที่โพรงลึกดำของมันสะท้อนแสงจันทร์ริบหรี่ ราวกับมีดวงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองจากภายใน ค่ำคืนแรกในป่าพญาเงา เริ่มต้นด้วยบรรยากาศชวนอึดอัด สายลมยามดึกพัดกระหน่ำจนต้นไม้ไหวอวน เหมือนกำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง พระมหานิรันดร์จุดเทียนเล่มเล็กในกลด เพื่อสร้างความสว่างในความมืด ท่านนั่งพนมมือหลับตาทำสมาธิ สวดมนต์บทเมตตาแผ่ให้สรรพชีวิตรอบตัว แต่ยิ่งดึก ความเงียบงันของป่าก็ยิ่งแปลกประหลาด ไม่มีเสียงนกกลางคืน ไม่มีเสียงจิ้งหรีด มีเพียงเสียงลมพัดวิวแทรกเข้ามาในกลด ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าก็แว่วดังมาจากทิศทางของต้นไม้ใหญ่ ฝีเท้านั้นฟังดูหนักหน่วง ไม่ใช่ของมนุษย์หรือสัตว์ทั่วไป พระมหานิรันดร์ลืมตาขึ้นช้าๆ แต่ไม่ได้ละจากสมาธิ สายตาท่านมองออกไปยังเงามืด ใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่ลำต้นคล้ายจะกลืนกินความสว่างของดวงจันทร์ ภายใต้เงานั้นมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว เงารูปร่างสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ ค่อยๆปรากฏชัดขึ้นทีละน้อย มันเป็นเงาของมนุษย์สูงโปร่ง แขนขายาวเกินปกติจนผิดรูป เงาดำทะมึนนั้นดูเหมือนกำลังยืนก้มมองกลดของท่าน ราวกับผู้เฝ้าดูอยู่ในความเงียบ ผู้มาเยือน เสียงแหบพร่าที่ฟังเหมือนเสียงกระซิบ แต่ดังสะท้อนไปทั่วลานหญ้าดังขึ้นจากเงานั้น มันพูดช้าๆ เน้นทุกคำจนขนลุกซู่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า พระมหานิรันดร์ไม่ได้ตอบโต้ ท่านเพียงนั่งนิ่งและเริ่มสวดมนต์บทพุทธคุณ เสียงของบทสวดก้องกังวานในความมืด ราวกับแสงสว่างเล็กๆท่ามกลางพายุแห่งความน่ากลัว เงาดำนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ ทว่าหยุดนิ่งเมื่อเสียงสวดมนต์ดังขึ้น ลมที่เคยพัดแรงกลับหยุดชะงัก เงานั้นค่อยๆเลือนหายไปกับความมืด ทิ้งความเงียบที่เย็นเยียบไว้อีกครั้ง เมื่อเสียงบทสวดสิ้นสุดลง พระมหานิรันดร์ลืมตาและหันมองรอบตัว พื้นดินบริเวณกลดกลับดูชื้นแฉะกว่าปกติ มีกลิ่นดินเหม็นอับราวกับน้ำเน่า ผสมกับกลิ่นกำยานที่โชยมาตั้งแต่ก่อนหน้า ทันใดนั้น ท่านก็ได้ยินเสียงสะอื้นให้ดังมาจากโพรงต้นไม้ใหญ่ เสียงนั้นเป็นเสียงของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความเศร้าและทุกข์ทรมาน เสียงร้องแทรกเข้าไปในจิตใจของท่าน ทำให้รู้สึกหดหู่โดยไม่ทราบสาเหตุ ช่วย ช่วยข้าด้วย เสียงแหบแห้งของหญิงสาวกระซิบแผ่วๆมาจากโพรง พระมหานิรันดร์หลับตาลงอีกครั้ง พยายามควบคุมจิตใจมิให้ไหวหวั่น ท่านสวดแผ่เมตตาให้กับเจ้าของเสียงนั้น พลางกล่าวเบาๆด้วยน้ำเสียงสงบ จงไปสู่สุคติ หากเจ้าถูกผูกมัดไว้ด้วยทุกข์ จงปลดปล่อยตนเองเถิด ทว่าเสียงสะอื้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ และเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยือก เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนเสียงของคนเพียงคนเดียว แต่เหมือนเป็นเสียงของผู้คนหลายสิบคนหัวเราะซ้อนกัน เสียงนั้นดังจนต้นไม้รอบข้างเหมือนจะสั่นสะเทือน พระมหานิรันดร์ไม่ได้ลืมตา ท่านยังคงตั้งสมาธิและสวดบทพุทธคุณต่อไป เสียงหัวเราะค่อยๆแผ่วเบาและจางหายไปในที่สุด เหลือเพียงเสียงลมพัดและความเงียบงันในยามค่ำคืน คืนนั้นพระมหานิรันดร์แทบไม่ได้พักผ่อน แต่ท่านยังคงรักษาความสงบในจิตใจ ทว่าความเงียบที่ดูเหมือนสงบ กลับแฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างรอบตัว ความรู้สึกที่บอกว่าท่านยังไม่ได้อยู่คนเดียวในป่าแห่งนี้ เมื่อรุ่งเช้าของวันที่สองมาถึง แสงแดดส่องทะลุหมอกบางๆที่ปกคลุมลานหญ้า พระมหานิรันดร์ตื่นจากการปฏิบัติภาวนา คืนที่ผ่านมาเต็มไปด้วยเหตุการณ์ลี้ลับ ที่ทดสอบจิตใจท่าน แต่ท่านยังคงสงบนิ่งและมั่นคงในธรรม หลังจากทำวัดเช้าและออกเดินสำรวจรอบบริเวณ เพื่อหาน้ำจากลำธารใกล้ๆ พระมหานิรันดร์พบสิ่งประหลาดที่ทำให้จิตของท่านต้องไตร่ตรองมากขึ้น บริเวณรอบกลดที่ท่านตั้งพักมีร่องรอยของเส้นวงกลมลึกลับขนาดใหญ่ ขีดลึกลงไปในดิน เส้นวงกลมนั้นเหมือนถูกขูดด้วยกรงเล็บขนาดมหึมา ท่านก้มลงตรวจสอบและพบว่าดินบริเวณนั้นยังดูสดใหม่ ราวกับร่องรอยนี้เพิ่งถูกสร้างขึ้นเมื่อคืน ร่องรอยนั้นไม่ได้มีเพียงวงกลม ยังมีลวดลายแปลกประหลาดที่ดูคล้ายอักษรโบราณ บางตัวคล้ายงูเลื้อย บางตัวเหมือนลำต้นของต้นไม้ที่แตกแขนง พระมหานิรันดร์พิจารณาด้วยใจสงบ ท่านไม่ได้รู้สึกหวาดกลัว แต่รู้สึกถึงความผิดปกติที่ต้องเผชิญด้วยปัญญา เมื่อท่านเดินกลับมายังต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งกลดไว้ ท่านพบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เปลือกไม้ของต้นไม้ใหญ่เต็มไปด้วยรอยจารึกประหลาด ลักษณะคล้ายลายสักของมนุษย์ แต่มีบางส่วนที่ดูเหมือนเป็นภาพสลักเล่าเรื่อง ภาพที่เห็นนั้นชวนให้จิตจดจ่อ มันเล่าเรื่องของหญิงสาวที่ถูกล่ามด้วยโซ่ขนาดใหญ่ใต้ต้นไม้นี้ ด้านบนภาพสลักมีคำจารึกเป็นอักษรโบราณที่อ่านไม่ออก แต่กลับรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างสะกดจิตใจ ระหว่างที่พระมหานิรันดร์กำลังพิจารณาภาพสลัก ท่านได้ยินเสียงแว่วมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงสะอื้น แต่เป็นเสียงหัวเราะของหญิงสาว ที่ดังออกมาจากโพรงต้นไม้ใหญ่ เสียงหัวเราะนั้นดูเหมือนจะเย้ยหยันและล้อเลียน เจ้าเข้ามาทำไม เจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงนั้นกระซิบช้าๆใกล้หู แม้ว่าพระมหานิรันดร์จะยังคงยืนอยู่ห่างจากต้นไม้ พระมหานิรันดร์พยายามสงบจิตใจและสวดมนต์ต่อบทแผ่เมตตา แต่ยิ่งสวด เสียงหัวเราะยิ่งดังก้อง ราวกับมีคนหลายสิบคนหัวเราะล้อมรอบกลดของท่าน จากนั้นสายลมที่เคยสงบกลับหมุนวนอย่างแรง ใบไม้ปลิวว่อนในอากาศ พระมหานิรันดร์เหลือบมองโพรงต้นไม้ใหญ่อีกครั้ง ท่านรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ภายในโพรง เงาดำเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังจ้องมองกลับมา ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งเรืองแสงขึ้นในความมืดลึกของโพรง ผู้บุกรุก เสียงที่ฟังเหมือนคนและไม่ใช่คนดังออกมาอีกครั้ง คราวนี้มันเต็มไปด้วยโทสะ ทันใดนั้น พื้นดินรอบต้นไม้ก็เริ่มสั่นไหว รากไทรที่พันต้นไม้อยู่ค่อยๆเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต มันเลื้อยขยับอย่างช้าๆ คล้ายอสรพิษกำลังจะลุกขึ้นมาจู่โจม พระมหานิรันดร์ยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่ไหวติง ท่านหลับตาและตั้งสมาธิ สวดมนต์ด้วยจิตที่มั่นคง เสียงสวดของพระมหานิรันดร์ดังก้องกังวาน สายลมที่หมุนวนอย่างรุนแรง ค่อยๆสงบลง รากไม้ที่ขยับก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะ แต่ดวงตาแดงในโพรงยังคงจับจ้องอยู่ พระมหานิรันดร์เปล่งวาจาขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบ ข้าพเจ้าเข้ามาเพื่อแสวงหาธรรม มิได้มีเจตนารุกราน หากท่านเป็นเจ้าที่แห่งนี้ ขอโปรดให้อภัยและรับเมตตาธรรมนี้ สิ้นคำ ดวงตาสีแดงคู่นั้นค่อยๆหายวับไป เงาดำในโพรงก็เลือนหายไปพร้อมกับเสียงหัวเราะที่แผ่วเบาจางลง แต่ลึกในใจของพระมหานิรันดร์ ท่านรู้ดีว่าพลังบางอย่างยังคงอยู่ มันแค่รอเวลาที่เหมาะสมจะกลับมาเผชิญหน้าอีกครั้ง คืนที่สองในป่าพญาเงา พระมหานิรันดร์ตั้งใจทำสมาธิเพื่อเสริมจิตให้มั่นคง หลังจากเหตุการณ์ประหลาดที่พบในตอนเช้า ท่านรับรู้ได้ว่าพลังลี้ลับที่นี่ไม่ได้มีเจตนาสงบ แต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตและความทุกข์ที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย ยามค่ำคืนปกคลุมไปด้วยความมืดหนาทึบ แม้แสงจันทร์จะส่องลอดลงมา แต่กลับดูจางราวกับถูกบางสิ่งดูดกลืนไป พระมหานิรันดร์จุดเทียนเล็กๆเพื่อเพิ่มแสงสว่างในกลด ขณะกำลังสวดมนต์เสียงประหลาดก็ดังขึ้นอีกครั้ง มันเริ่มต้นด้วยเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าไปมารอบกลด ฝีเท้านั้นหนักหน่วงและดังชัดเจน เสียงดังเหมือนกำลังย่ำเหยียบใบไม้แห้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านลืมตาเพียงชั่วครู่เพื่อมองรอบตัว แต่กลับไม่พบสิ่งใด ทันใดนั้น เสียงกลองดัง ตุ้มตุ้มสนั่นก้องป่า เหมือนเสียงตีมาจากใต้ดิน เสียงนั้นรัวดังต่อเนื่องจนพื้นดินเริ่มสั่นไหว พระมหานิรันดร์ยังคงตั้งจิตสงบ แม้ในใจจะสัมผัสถึงพลังงานที่คุกคามหนักขึ้นทุกขณะ เสียงกลองหยุดลงอย่างกระทันหัน เงียบเสียจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตนเอง แต่ในเงามืดด้านหน้ากลดใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่านสังเกตเห็นเงาดำรูปร่างประหลาดกำลังก่อตัวขึ้น เงาดำที่เคยปรากฏเมื่อคืนกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่แค่เงาลางๆ แต่รูปร่างของมันเด่นชัดมากขึ้น สูงโปร่งผิดธรรมชาติ ร่างนั้นดูคล้ายมนุษย์ แต่แขนขาเรียวยาวเกินปกติ ดวงตาของมันแดงเรืองในความมืด เส้นผมยาวรุงรังหยาบกระด้างเหมือนเถาวัลย์ มันจ้องมองมาที่พระมหานิรันดร์ด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้า ผู้ไม่รู้กฎแห่งป่า เสียงแหบพร่าของมันดังก้อง ราวกับพูดจากทุกทิศทาง เงาดำนั้นไม่ได้หยุดเพียงการข่มขวัญ แต่มันเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ พระมหานิรันดร์รับรู้ได้ถึงพลังอาฆาตที่ท่วมท้น ท่านยังคงนั่งนิ่งในสมาธิ แผ่เมตตาออกไปด้วยจิตที่มั่นคง แต่เงาดำกลับหยุดยืนอยู่เบื้องหน้า แล้วเริ่มเปลี่ยนรูปร่างอีกครั้ง ร่างของมันค่อยๆกลายเป็นสิ่งมีชีวิต ที่ดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ด้านล่างของร่างเป็นกรงเล็บเหมือนสัตว์ ด้านบนมีขนยาวรุงรัง ใบหน้าของมันคล้ายเสือผสมกับมนุษย์ ดวงตาสีแดงฉายแววกราดเกรี้ยวและหิวกระหาย ที่นี่เป็นของเรา เจ้าไม่ควรล่วงเกิน ทันใดนั้น มันพุ่งเข้าหาพระมหานิรันดร์ ความเร็วของมันเร็วกว่าสายลม แต่ด้วยจิตที่สงบนิ่ง พระมหานิรันดร์หยิบลูกประคำขึ้นมาและเริ่มสวดมนต์อย่างหนักแน่น เสียงสวดมนต์ของท่านดังก้องในป่ามืด แสงสว่างเรืองรองเริ่มแผ่ออกมาจากลูกประคำ เมื่อแสงสว่างกระทบเงาดำ ร่างของมันส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวด มันหยุดชะงักกลางอากาศ เงาดำเริ่มบิดเบี้ยว ร่างของมันเลือนรางลง แต่ยังไม่หายไปโดยสมบูรณ์ เจ้าผู้มาพร้อมธรรมะ เสียงของมันเบาลง แต่ยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอาฆาต เจ้าช่างแข็งแกร่ง แต่ที่นี่มิใช่ที่ของเจ้า จงออกไป ก่อนที่เราจะปลดปล่อยความเกรี้ยวกราดของเรา หลังจากนั้น เงาดำค่อยๆหายไปพร้อมกับเสียงลมที่เงียบลง ป่าโดยรอบกลับมาสงบเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ทว่าพระมหานิรันดร์รู้ดีว่า การเผชิญหน้าครั้งนี้ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด พลังของผู้เฝ้าป่าแห่งนี้ยังคงคุกรุ่น รอเวลาเพื่อแสดงอำนาจอีกครั้ง พระมหานิรันดร์หลับตาลง ตั้งจิตให้สงบ ท่านรับรู้ได้ถึงความเกรี้ยวกราดที่ยังไม่สิ้นสุด แต่ท่านมิได้หวาดหวั่น เพราะธรรมะในจิตคือเครื่องปกป้องที่แท้จริง รุ่งเช้าของวันที่สาม พระมหานิรันดร์ลืมตาขึ้นท่ามกลางแสงแรกของอาทิตย์ ที่ลอดผ่านใบไม้สูงลงมาสู่ลานหญ้า ความเงียบสงัดรอบตัวช่างดูผิดธรรมชาติ แม้ป่าแห่งนี้จะอ้างว้างอยู่เสมอ แต่เช้าวันนี้กลับยิ่งวังเวง ราวกับทั้งป่ากำลังจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของท่าน ท่านสวดมนต์เช้า แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์และสิ่งลี้ลับรอบตัว ก่อนจะตัดสินใจเก็บกลดและสัมภาระ เพื่อเดินทางออกจากป่า ท่านสัมผัสได้ว่า การเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่การทดสอบธรรมดา แต่มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ท่านไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไป ก่อนจากไป ท่านเดินกลับไปยังต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม ที่เป็นศูนย์กลางของพลังอาถรรพ์ในป่า ท่านยืนพนมมือด้วยใจสงบ พลางกล่าวคำขอขมา ข้าพเจ้าเข้ามาเพื่อแสวงหาธรรม มิได้มีเจตนารุกราน หรือทำให้สิ่งใดในที่แห่งนี้เดือดร้อน หากมีการล่วงเกินโดยไม่ตั้งใจ ขอโปรดอโหสิกรรม และปลดปล่อยความโกรธแค้นในจิตใจของท่านเถิด ลมเย็นเฉียบพัดมาวูบหนึ่ง เงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงใบไม้เสียดสี ทันใดนั้น เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากโพรงต้นไม้ใหญ่ มันค่อยๆก่อตัวจนชัดเจน ร่างนั้นเป็นหญิงสาวรูปร่างบอบบาง ผมยาวสีดำยุ่งเหยิง ใบหน้าขาวซีดและหมองหม่น ดวงตาสีดำของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า ร่างกายของเธอดูเลือนราง แต่สัมผัสได้ถึงความทุกข์ที่ลึกซึ้ง เจ้าคือผู้มีจิตบริสุทธิ์ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนในอากาศ เจ้าคือผู้ที่เรายอมปล่อยให้ผ่านไปได้ หญิงสาวจ้องมองพระมหานิรันดร์ด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความโศกเศร้า ก่อนจะกล่าวต่อ แต่จงรู้ไว้ ว่าที่นี่เป็นสถานที่แห่งพันธะ แห่งความแค้นที่ไม่เคยถูกปลดปล่อย เธอชี้ไปยังโพรงต้นไม้ใหญ่ ที่เคยปรากฏร่างดวงตาแดงเมื่อค่ำคืนก่อน ข้าไม่ได้เป็นเพียงเจ้าของที่แห่งนี้ แต่ข้าคือวิญญาณที่ถูกจองจำใต้รากของต้นไม้ต้นนี้ ข้าถูกพันธนาการไว้ด้วยคำสาปแห่งความอาฆาต และจะไม่มีวันหลุดพ้นจนกว่าจะมีผู้ปลดปล่อย พระมหานิรันดร์ตั้งจิตสงบและกล่าวขึ้นด้วยเมตตา ข้าพเจ้าแผ่เมตตาให้ท่าน หากท่านยังถูกจองจำด้วยความทุกข์ ขอให้จิตของท่านพบทางสว่าง และจงปลดปล่อยตนเองจากความพยาบาทนี้เถิด ทันใดนั้น ลมที่พัดเย็นยะเยือกกลับสงบลง หญิงสาวยิ้มบางๆ แม้ใบหน้าจะยังคงเศร้าหมอง เรายังไปไม่ได้ เธอเอ่ยคำสุดท้าย ก่อนร่างของเธอจะเลือนหายไปพร้อมกับสายลม พระมหานิรันดร์เดินทางออกจากลานหญ้า และมุ่งหน้ากลับสู่เส้นทางที่มุ่งออกจากป่า ขณะเดินผ่านแนวต้นไม้ใหญ่ ท่านรู้สึกเหมือนถูกมองจากทุกทิศทาง ใบไม้ที่เคยนิ่งเริ่มไหวพลิ้วเป็นจังหวะ เหมือนกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง ก่อนจะออกจากเขตป่าพญาเงา พระมหานิรันดร์หยุดและหันกลับไปมองยังจุดที่ตั้งกลด ท่านยกมือพนมอีกครั้ง จงสงบสุขเถิด และขอให้ธรรมนำทางเจ้าสู่การปลดปล่อย ลมวูบสุดท้ายพัดผ่านตัวท่าน เสียงของป่ากลับมาสงบเงียบเหมือนในตอนแรก แต่ในใจของพระมหานิรันดร์ รู้ดีว่า ที่นี่จะยังคงเป็นที่อยู่ของพลังงานที่ไม่ถูกปลดปล่อย กายจะเดินออกจากป่า แต่ในจิตใจของพระมหานิรันดร์ ท่านรู้สึกถึงความสำคัญของการเคารพธรรมชาติ และสิ่งที่มองไม่เห็น ท่านมิได้หันกลับไปอีก และจากนั้นเป็นต้นมา ท่านไม่เคยลืมบทเรียนที่ได้รับจากการเผชิญหน้ากับผู้เฝ้าป่า แม้พระมหานิรันดร์จะจากมาแล้ว แต่ป่าพญาเงายังคงเป็นสถานที่แห่งความลึกลับ ที่รอคอยใครบางคนมาปลดปล่อยพันธนาการ ที่ยังคงกักขังอยู่ใต้รากต้นไม้ใหญ่